คืนหลอนซ่อนทางนะคะ หรือว่า Night Drive นะเป็นเกมผีที่ถูกสร้างโดยคนไทยนะคะ ชื่อก็ภาษาไทย เพลงด้านหลังยังเป็นภาษาไทยเลยทุกคนฟังดู
เย็นเยือกแสงไฟหน้ารถสาดไปในความมืดข้าง
ประมาณนี้เป็นยังไง น่าสนใจสุดๆเลย กดเริ่มกันเลยดีกว่า สตาร์ทนะคะ route A อุ้มผาง แม่สอด map นี้น่าจะเป็น map เก่านะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น map ใหม่เนาะ route B อุตรดิตถ์แพร่ นี่นะคะ เราลองเล่น map เก่ากันก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าเรายังไม่เคยเล่นเลย มาแล้วเราเป็นโชเฟอร์นะคะ คนขับรถกันตอนกลางคืนแบบนี้ โบราณเขาว่าเจออะไรอย่าทักนะ เกมคนไทยก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ เจออะไรอย่าทักนะ อันนี้คืออะไร <laughs> เขาบอกว่าอย่าทัก อันนี้คือทักในรถไงไม่เป็นไรหรอก อุ้ยเรดิโอ เปิดวิทยุไว้ เป็น
ค่ำคืนมิดมืดอากาศหนาวเหน็บ
เป็นเพลงเขาเรียกว่าขับรถตอนกลางคืนนะคะ เป็นเพลงมีอะไรอีกบ้าง มีอะไรอีกไหม
เงาแสงไฟสลัว
หรือว่าเราขับเงียบๆดีกว่าเนาะ <laughs> ปิดไว้นะคะ ตอนนี้ขณะนี้คือเวลาเที่ยงคืน1 นาทีแล้ว เขาบอกว่าขับรถจนถึงเช้าใช่ไหม เช้านี่กี่โมง เช้านี่กี่โมง แล้วเราขับรถทับเส้นอย่างนี้เหรอ เราต้องขับทางไหนเนี่ย เราดูข้างทางไว้นะคะ เขาบอกว่าให้สังเกตสิ่งผิดปกติ เขาว่าอย่างนี้ อำเภออุ้มผาง อุ้ยทำไมมันเร็วขนาดนี้ รถมันแบบมันขับเร็วนะคะ เราต้องขับผ่อนๆอย่างนี้ใช่ไหม เพื่อไม่ให้มันเร็วเกินไปนะคะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ลูกศร สังเกตดีๆ ต้นไม้เนี่ย โอ้โห ให้นับไหมเนี่ยว่ากี่ต้น อย่าแหกโค้ง ขอร้อง ขับรถไปดีๆ โอเค มีสตินะคะ ขับรถ เราคาดเข็มขัดหรือยังเนี่ย อันนี้คือ อุ้ย ศาลา ตรงนี้มีศาลานะคะทุกคน ไปดูกันว่าในศาลามีอะไรไหม โอ้โห ถามจริงเหอะ มันน่ากลัวเกินไปปะเนี่ย โอเค ศาลาไม่มีใครนะ เราขับรถตรงต่อไป อันนี้ป้ายโฆษณานะคะ วัดอะไรเนี่ย วัดซับแหมน ใช่หรอ <laughs> วัดซับแหมน แบบคุ้นๆนะ เหมือนภาษาอังกฤษเลย ทุเรียน จะว่าไปทุเรียนนี่ก็ ชอบกินกันไหมทุกคน ชอบนะ อร่อยดี มวยไทย นี่แหละประเทศไทยนะคะ ต้องมีนี่เขาเรียกว่ากีฬาประจำชาติเรามวยไทย ระวังช้างป่า ระวังช้างป่าเหรอ โอเคได้เลย จะไม่ชนน้อง เรียกว่าน้องนะ แต่ตัวใหญ่กว่าเราแล้ว อุ้ยฝั่งนี้มีศาลาเหมือนกัน นี่ ง่วง จอดพัก งั้นเราจอดเลย <laughs> เราไม่ง่วงนะคะ เราไปกันต่อ ศาลานี้ไม่มีอะไรนะ โอเค ไป จะเจออะไรบ้างไหมเนี่ย ยิ่งแบบกลัวผีไม่พอตาถั่วอีก เลี้ยวซ้ายถ้าคุณเจอ anomaly ถ้าเจอสิ่งผิดปกติให้เลี้ยวซ้ายนะคะ ถ้าเกิดไม่เจอให้เลี้ยวขวาใช่ไหม เราไม่เจอนี่ เมื่อกี้ไม่มีอะไรผิดปกติเท่าไหร่ ไหม นอกจากศาล เฮ้ย นั่นมันศาลนี่ทุกคนเห็นไหม โอ้โห อันนั้นคือเจอสิ่งปกติแต่ว่าเราไม่เจอนะคะ เราเลี้ยวขวา เราไม่เจอเราเลี้ยวขวาเราต้องขับจนถึงเช้าเลยเหรอตอนนี้เพิ่งผ่านไป8 นาทีเองเนี่ย โอ้ยหมอกควัน เฮ้ยเราตีหนึ่งแล้ว เราผ่านมาชั่วโมงหนึ่งแล้วแสดงว่าเมื่อกี้ไม่มีสิ่งผิดปกตินะคะ ไปกันต่อไปกันต่อ อ่ะ รอบนี้แหละ เราว่าเขาเอาจริงแล้ว เขาเอาจริงแล้วนะ อำเภออุ้มผางเหมือนเดิมสัญลักษณ์ตรงเหมือนเดิม เดี๋ยว ระวังช้างป่า ป้ายมันอยู่ใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวแล้วต้นไม้อันนี้มันเป็นแบบนี้เหรอเมื่อกี้เราไม่เห็นเลยอะเนี่ยทุกคนเอาให้ดูใกล้ๆอุ้ยมองไม่เห็นแล้วอะ เนี่ยนะคะมันเป็นแบบว่าเป็นสีๆแบบนั้นมันผิดปกติไหมอะเมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูด้วยอะว่ามันผิดปกติไหมมัวแต่แบบบังคับรถนะคะ ข้างๆตรงนี้มีต้นไม้ต้นไม้ไม่มีป้ายนี่ไงศาลาเฮ้ยศาลา มีอะไรปะ อ๋อไม่มีอะไรนะคะแล้วก็ป้ายศาลาข้างหน้าฝั่งซ้ายจะเป็นป้ายโฆษณา มี3ป้ายก็คือวัดซับแหมนนะโอเค ปิดทองฝังลูกนิมิตโอเคเหมือนเดิมแล้วก็ทุเรียนมีผู้หญิงเสื้อดำตรงนี้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็มวยไทย แล้วก็เราไม่เจอสิ่งผิดปกติเลยนะคะ if you see anomaly โอเคเราไม่เจอเราไปเลี้ยวขวา ขอร้องแหละถูกต้องทีเถอะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเราตาถั่วมองถ้าเกิดสมมุติว่า มันไม่ใช่เนี่ยถ้าเวลาถูกรีเป็นเที่ยงคืนนะแสดงว่าไอ้ต้นไม้ต้นนั้นแน่เลยที่ผิดปกติอะ ไม่ เนี่ยมันคือต้นเนี้ย ไม่ใช่หรอ หรือมันคือป้ายระวังช้างอะ มันคืออะไรอะไม่เห็นผิดปกติอะไรนอกจากนั้นนะ เนี่ยต้นไม้มันก็ดูเป็นลายๆแปลกๆป่ะ อำเภออุ้มผางระวังช้างป่าเนี่ยเหมือนเดิมเลยเราตั้งใจเล่นเราตั้งใจมอง รอบข้างไม่มีอะไรนะคะเสาไฟฟ้าปกติต้นไม้ไอ้ลายต้นไม้นี่น่าจะเป็นลายปกตินะคะระวังช้างป่าเหมือนเดิม ป้ายอันนี้หันหลังเหมือนเดิมเลี้ยวซ้ายเหมือนเดิมโอเคตรงนี้ไม่มีอะไรเหมือนเดิมทุกอย่าง มันก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะ รอบเนี้ยปกติทุกอย่างเลยใช่ไหมทุกคนเห็นอะไรผิดปกติไหมอะ มีคนนั่งข้างไหม เนี่ย โหหลังรถเราหันไปได้ด้วยหวังว่าคงจะไม่มีใครนะดูกระจกหลังสิ น่ากลัวถ้าเกิด มันมีอะไรขึ้นมาทำไง มาเราเลี้ยวขวาไม่มีอะไรแหละเรายังไม่ทันได้เลี้ยวซ้ายสักรอบเลย <laughs> ไม่เห็นอะไรผิดปกติสักอย่างตอนนี้ ตีสอง ไม่ <laughs> มันมีอะไรอ่ะเมื่อกี้นี้ ป้ายสัญลักษณ์สีเหลืองให้ไปตามทางตรงนี้โอเค ต้นไม้ปกตินะคะ ปกติไหมตรงนี้มันต้นมีต้นสูงขนาดนี้เหรอเนี่ย ฮะมีต้นไม้สูงขนาดนี้เหรอก่อนหน้านั้นอะ <laughs> ถามใครอะ ถามใคร อ่ะศาลซีบราศาลม้าลายนะคะอยู่ทางซ้าย งั้นแสดงว่าเมื่อกี้นี้อ่ะสิ่งที่ผิดปกติอาจจะเป็นต้นไม้หรือเปล่า เราลองเลี้ยวซ้ายดูครั้งแรก เฮ้ยจริงปะเนี่ยนี่ไงศาลม้าลาย นี่ไงศาลม้าลายที่เขาหมายถึงนะคะอ๋อเลี้ยวซ้ายคือศาลม้าลายตรงนี้นี่เอง ปะ ขอร้องแหละตีสองทีเถอะ ตีสองยัง เย้ตีสองแล้ว เมื่อกี้สงสัยต้นไม้ผิดปกติจริงใช่ไหม เอ้านั่นไงต้นไม้ที่เราหมายถึงอะมันก็มีอยู่นี่ทุกคนเนี่ยสองอันเนี่ย มันก็มีนะแสดงว่าเมื่อกี้มันไม่ใช่ดิ เนี่ยมันมีเหมือนเดิมเลย ถ้าเกิดว่ามันไม่เห็นอะไรจริงๆมันก็ยากอะนะคะเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่เห็นอะไรผิดปกติเลยเนี่ย ศาลาเหมือนเดิมง่วงจอดพักเหมือนเดิม อ่ะ มารอบนี้ไม่มีอะไรผิดปกติทั้งนั้นแหละ เนาะ <laughs> ไม่อยากกลับไปเที่ยงคืนแล้วว่าตีสามเลยได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม เย้ ตีสามตีสามแล้วตีสาม เมื่อกี้ไม่มีอะไรผิดปกติทั้งนั้นแหละ นะมาเราสังเกตกันต่อ ศาลานี้ก็ไม่เห็นเคยมีอะไรเลย ฮะ ไม่มี ด้านหลังเป็นเสาไฟตรงนี้ปกตินะคะ ข้างๆนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยว ทุเรียนมาอยู่ข้างหน้านี้ได้ไง วัตซับแมนมาสลับกันผิดปกติแล้ว รอบนี้ผิดปกติแล้ว เฮ้ยคืออันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นรอบแรกกันนะที่เราเจอแบบสิ่งผิดปกติชัดๆขนาดนี้อ่ะเฮ้ยไปเลยเราขับรถอย่างกล้าหาญ โอเคไม่ชน ไปค่ะศาลคุ้มครองหนูด้วยหนูเจอสิ่งผิดปกติป้ายมันสลับกัน เย้ ตีสี่แล้วทุกคน ถ้าให้เดาก็น่าจะอีก2 ชั่วโมงนะคะอีก2 ชั่วโมงเราจะรอดแล้วเปิดเพลงกันหน่อย มาอันนี้เสาไฟเขาเรียกว่าอารมณ์ดี
อากาศหนาวเหน็บ ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา
มันจะทำให้เราเสียสมาธิไหมเนี่ย
แสงไฟสลัวเงาดำ
แจ้งไฟสลัว
ใจสั่นหวาดกลัวว่ามันมีอะไรแฝ
อำเภออุ้มผางโอเคเหมือนเดิมระวังช้างป่า โย
งคืนนี้น่ากลัวหลอนซ่อนทา
โย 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 หลอนซ่อนทาง
ง เจอ อะไรแปลกกลัว หลอนซ่อนทางเจออะไรแปลกๆในทางเดินเข้าหาศาลเจ้าพ่อม้าลายขอมาคุ้มครอง
มันเป็นเพลงที่แบบเป็นของเกมนี้เลยอะนะคะ ไป โยโย เปิดเพลงฟังแบบในรถชิวๆไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ
เดินทางถึงบ้าน
ใช่ไหมไม่มีเนาะ
สวัสดิภา
ไป
เสียง ดังก้องกอง
เสียงดังก้องก็
ไปในหู ปล่อยความวิญญาณ
ไม่ปิดเพลงปิดเพลงปิดเพลง <laughs> ช่วยด้วย ช่วยด้วย มันเกิน กดรีเลย <laughs> เย่อะฟังเพลงเราเต้นไงเราเต้นในรถนะคะอันนี้คือเขาเรียกว่าเกิดอุบัติเหตุ อีกนิดเดียวคือลงไปข้างล่างแล้วนะเนี่ยสิ่งที่ผิดปกติก็คือเราเนี่ยแหละเราอย่าไปฟังเลยเพลงอะรอบนี้เราไม่เจอสิ่งผิดปกติอะไรเลยนะ ไม่เจออะไรนะคะไม่เจอจริงไหมเนี่ยหรือว่ามองไม่เห็นเองก็ไม่รู้นะคะแต่น่าจะไม่มีนะไปรอบนี้ ไปกันเลยมั่นใจในตัวเองหน่อยสิว่ารอบนี้ไม่มีอโนมาลี ป่ะ ตี 5เย้ ตี 5ดีใจแบบ ดีใจจริงๆดีใจแบบไม่เบี้ยว <laughs> ยกแขนยกขาขึ้นมาดีใจสุดๆเลยนะคะอุ้ยใกล้6 โมงแล้วอะอุ้ยเกมนี้ก็ไม่ยากนี่เนาะ ผีเผลอก็ไม่มีขับรถชิวๆกันไป เสาไฟตรงนี้ เอ๊ะ ปกติมันมีเสาไฟหลายต้นขนาดนี้ด้วยหรอ ปกติมีแต่ต้นไม้นี่ไม่ได้มีเสาไฟเยอะขนาดนี้ไม่ใช่หรอ ฮะ เราควรจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาดีไอเสาไฟเมื่อกี้ไม่น่าใช่สิ่งผิดปกติป่ะ ไม่มั้ง ไม่หรอก เราไม่เชื่อตัวเองนะคะเราก็แค่ระแวงไปเรื่อยอะเสาไฟมันต้องมีอยู่แล้วป่ะ มันคือไฟฟ้ามันคือเสาไฟฟ้ามันก็ต้องมีอยู่แล้ว เนาะ ไม่ ไม่ ไม่ไหวแล้วมันมีอะไรอยู่เมื่อกี้เนี่ยมันคือ ไม่แต่แบบมันไม่น่าใช่เสาไฟป่ะเสาไฟมันก็มีตลอดอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย มันผาไม่มีอะไร จกข้ามปกติเฮ้ย ไม่ใช่แล้ว มันไม่เคยมีรถขับผ่านเฮ้ยเดี๋ยวแล้วขับปุ๊บหายไปเลยทุกคนดูดิกระจกข้างอ่ะมันไม่มีไฟอะไรบอกแล้วอ่ะ ไม่ใช่แหละ รถใครอ่ะ รถใคร ไปสิ่งผิดปกตินั่นก็คือการมีรถวิ่งสวนเรามามีได้ยังไงไม่เคยมีมาก่อนนะคะ ไปเลยตี 2เรียกว่าโหดโหดแล้วเราโหดแล้ว อ่ะปกติดีเราไปกัน ป้ายสัญลักษณ์สีเหลืองให้เลี้ยวเฮ้ยใคร ยาย โอ้ยยายตาแดงมากเลยอะโอ้ยไม่ อุ้ยกระจกหลังมันไม่มีอะไรนะคะมันไม่มีคุณยายด้วยอะเฮ้ยคุณยายสปีดหรอใช่คุณยายสปีดไหมอะ โอ้โหยายมาเดินข้างทางแบบนี้หนูกลัว โอ้ยหนูกลัวจริงๆแล้วโห โอ้โหไปเร็วเลย ไม่ คุณยายไม่ ไม่คุณยาย คุณยายคุณยายคุณยายทำรถหนูบักคุณยายเราไป ทุกคนยายคุณยายสปีดทุกคนเห็นข้างๆป่ะทุกคนดูดิ ช่วยด้วย เรา โอ้ย เรารีรถก่อนแป๊บนึงคุณยายวิ่งไล่ดุมากเลยอ่ะเหมือนพอคุณยายเขาวิ่งชนรถเราปุ๊บรถเรามันส่ายมากเลยนะคะไม่รู้ว่ามันจงใจให้ส่ายหรือมันบั๊กอ่ะ โอ้ยตกใจมากคุณยายโหดเกิน ตาแดงก่ำมาเลย โอ้ย เดี๋ยวยังมีเพลงอีกเหรอว้ายคุณยายคุณยายยังไม่เลิกตามหนูอีกเหรอ ปล่อยหนูไปเถอะคุณยายหนูจะเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดแล้วนะ หนูขอโทษหนูขอโทษคุณยายคุณยาย ไปยัง คุณยายไปแล้ว คุณยายไปแล้ว ทำไมยายทำกับหนูแบบนี้ โอ้ยอย่างน้อย มันชัดเจนมากว่าเป็นสิ่งผิดปกตินะคะป้ายตรงนี้ ศาลาพักใจปลอดภัยปกติดีวัดซับแหมน ป้ายทุเรียนนะคะป้ายมวยไทย เหมือนเดิม เฮ้ย ใคร เขาคือใครเขาเดินเขาห้อยหัวแบบตาแบบ ทุกคนเห็นปะถ้าไม่เห็นจะถอยหลังให้ดู มันคือผีอ่ะ มันคือผี ไปดีกว่า อย่าตามเรามาเลยนะ อย่าตามเราเลยไม่ตามเนาะโอเค ดูกระจกหลังนะคะไม่มี โอเคปลอดภัยดีข้างๆเราปลอดภัยดีไปค่ะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายกันเลย แบบมั่นใจสุดๆ ไปเราไปตี 4กันดีกว่าทุกคน เย้ โอ้ย เราใกล้จะตี 5แล้ว ใกล้เช้าแล้วทุกคนใกล้เช้าแล้ว อุ้มผาง ปกติดี ระวังช้าง เดี๋ยว ถอยหลังสิ ป้ายเมื่อกี้เขียนว่าอะไร ระวังช้างป่าโอเคเหมือนเดิมเนาะ เมื่อกี้มันแบบมันขับรถเร็วอะแล้วแบบพอขับผ่านไปใช่ป่ะอ่านว่าระวังช้างช้าเมื่อกี้ว่ามันเขียนผิด ระวังช้างช้าเฉย เฮ้ยใครอยู่ข้างบนทุกคนเห็นป่ะ หน้าผาโอ้โหเต้นกันอย่างงี้โอ้โหปกติเราไม่ค่อยได้มองข้างบนนั้นมากนักนะอ่ะถอยหลังนิดนึงให้ทุกคนดูนะ ตัวเขียวขจีเลยนะสิ่งผิดปกติ ไปค่ะ แล้วเปิดเพลงนิดนึง รอบนี้เราชิล <laughs> เราเลี้ยวซ้าย
ยามค่ำคืน
ยามค่ำคืนนี้
อากาศหนาวเหน็บ
อากาศหนาวเย็น
บนถนนเงียบเหงา
บนถนนเงียบเหงา ไปเลย ตี 5มา ตื่นเต้นกันหน่อยทุกคนไปค่ะ มีเหมือนเดิมนะคะต้นไม้เหมือนเดิมอุ๊ยเราใกล้จะเช้าแล้วเราใกล้จะ6 โมงเช้าแล้วเราก็จะผ่านแล้วทุกคนมีเสาไฟตรงนี้นะคะอำเภออุ้มผางเหมือนเดิมระวังช้างป่าเหมือนเดิม เสาไฟตรงนี้โอเคป้ายสีเหลืองครบถ้วน นี่ถ้าเทียบกับตอนแรกคือตอนนี้เราขับรถดีขึ้นเยอะนะคะเดี๋ยวเห็นอะไรแวบๆอ่ะ เดี๋ยวถอยหลังดิ อ๋อต้นไม้สีเขียวเฮ้ยไม่ อยู่ได้ อุ๊ย เดี๋ยวอะไรอ่ะ มีคนนั่งร้องไห้แล้วเขาตัวกระตุกเยอะๆด้วยอ่ะ โอ้โหชัดเลยไป ไปค่ะชัดเลย ไปค่ะอย่าวิ่งตามมานะ อย่านะอย่านะโอเคไม่เป็นไร ตอนนี้เราซิ่งได้เลยเพราะเราเห็นสิ่งผิดปกติไปแล้วนะคะ เลี้ยวซ้ายกันเลยเราเจอสิ่งผิดปกติศาลม้าลายช่วยเราด้วยนะคะ มีผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะเขามานั่งร้องไห้ช่วยเคลียร์เส้นทางให้ที <laughs> ปาตี 2กันอย่างว่องไวต้นไม้ยึกยือตรงนี้มีเสาไฟตรงนี้อุ้มผางปกติอำเภออุ้มผางกับเฮ้ยเดี๋ยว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  กำลังจะพูดเลยว่ามันไม่เคยมีอะไรมันไม่เคยผิดปกติอะ และดูสิ่งที่ผิดปกติ ระวังยีราฟโอ้โหแบบนี้คือเราไปได้เลยใช่ไหม เราเลี้ยวซ้ายได้เลย เพราะมันเห็นตั้งแต่ต้นแบบนี้ป่าเรารีบไปกันเถอะทุกคนเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ มันก็สังเกตง่ายอยู่ก็ดีแล้วค่ะเพราะว่าปกติเราไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่นะไป ตี 3กันเถอะเมื่อไหร่เช้าเนี่ยอุ้ยเล่นมานานแล้วเนี่ย ป้ายหันหลังตรงนี้ แล้วก็ลูกศรชี้ซ้ายตรงนี้เหมือนเดิมโอเคไปกัน เฮ้ย กำลังจะบอกว่าต้นไม้สองต้นเหมือนเดิมนะมันไม่เหมือนเดิมแล้วว่า เขาคือเป็ดอ่ะ โอเครอบนี้คือสิ่งผิดปกตินะคะแน่นอนชัดเจนอยู่แล้วไปกันเถอะ ไม่วิ่งตามเนาะ อ่ะโอเคไม่วิ่งตามไปกัน คือได้ยินเสียงร้องเขาด้วยนะคะแบบเสียงเขาอะ โอ้โห มือใหญ่ๆแบบนี้คือแบบว่าตรงปกมากเลยอะ ตรงปกมากๆเลย ไปกันเถอะ ก่อนที่เขาจะทำอันตรายละต่อเรา ป้ายนี้ไม่ต้องสังเกตแล้วเหมือนเดิมทุกอย่างอะแหละ มีเป็ดมายืนขนาดนี้ อุ้ยตัวอะไร อุ้ยทำไมคนนี้เขาตาแดงอ่ะ เขาจะทำอะไรเราไหมอย่า เรารีบไปเรารีบไปเมื่อกี้เขาง้างมือเขาง้างมือจะตบรถเรานะคะไปก่อนก่อน โอเคโอ้ย เกือบแล้วเมื่อกี้ถ้าเราแบบขับไปเลยเขาอาจจะตบรถเรากระเด็นน่ะ โอ้โหเกือบแล้วอุ้ยเขาดักข้างหน้าเราเลยเหรอ ไม่อย่าทำเราเลยอย่า ทำเราเลย ดูจกหลังสิทุกคน โอ้ย เจอหลายตัวมาก ดีนะคุณยายสปีดเจอตัวเดียวเพราะถ้าเจอหลายตัวเนี่ยบอกเลยว่ารถพัง <laughs> ดุเดือดจริงๆ ไปค่ะเราพ้นการเจอเปรตไปแล้ว รอบนี้ไปอุ้มผางนะคะระวังช้างป่าเหมือนเดิมโอเค ป้ายหันหลังป้ายเลี้ยวนี้ โอเคปกตินะคะเฮ้ยใครอะทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้ คือโอ้โห ใช่ป่ะวะหรือตาฝาดอะเหมือนมีคนยืนอยู่อะใช่ป่ะ อ่ะไม่มีอะไรผิดปกตินะคะอันนี้คือปกติป้ายอันนี้คือเนี่ยโหชัดเลย ชัดเลยชัดเลยชัดเลยชัดเจน <laughs> เขาเมื่อกี้เขามองไม่ชัดนะคะไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้เขาใส่เสื้อสีแดงเป็นลายๆหรือว่าเขาเปื้อนเลือดอะ <laughs> โอเคไปค่ะ อะไรอะ โอ้โหควันเข้ารถเหรอเนี่ย ตกใจหมดเลย ด้านข้างมีอะไรเปล่า ไม่มีอะไรนะคะข้างๆนี้ โอ้โห เห็นใครแวบๆ แก ทุกคน มันคือแบบผีหัวยืดใช่ปะเมื่อกี้เขาหัวยืดออกมาใช่ปะ โอ้ยแต่ละสิ่งผีไทยนี่มันหลากหลายจริงๆ โอ้ยไม่รู้แหละไปเลยไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละ เลี้ยวซ้ายเลย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรหรอ ทุกคนดูกระจกหลังดิ หลบไป หลบไป หลบไปขอร้องอ่ะเรามองไม่เห็นทางแกหลบไป ช่วยด้วย เรามองไม่เห็นทางอ่ะแก เรามองไม่เห็นอ่ะ เราอยู่ไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยนี่ไงเราเลี้ยวซ้าย อย่าทำแบบนี้กับเรา ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไป ยังไม่เช้าอีกเหรอ ตั้งสติแล้วไปกันต่อ ไม่มีอะไรน่ากลัวกันแล้วมันผ่านคืนฝันร้ายลูปนั้นมาแล้ว เสาไฟฟ้าอำเภออุ้มผางนะคะ ระวังช้างป่าเหมือนเดิมนะคะเสาไฟฟ้าป้ายหันหลังป้ายสีเหลือง มันคือลูปสุดท้ายแน่เลยมันคงไม่8 โมงหรอกเนาะ มันคงไม่8 โมงหรอก นะดูดีๆนะคะค่อยๆขับไป ป้ายตรงนี้เหมือนเดิมโอเคข้างๆนี้ไม่มีอะไรนะคะหน้าผาตรงนี้มีต้นไม้หนึ่งต้นปกติข้างบนหน้าผาไม่มีใครนะ โอเคตรงนี้ไม่มีอะไร ศาลาตรงนี้ มีอะไรปะ ไม่มีใครนั่งอยู่แล้วเนาะ ปกติดีค่ะ แล้วก็ วัดซับแหมนปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะ 007-012-2522 เฮ้ย จากทุเรียนเป็นมะม่วง อ้าว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเราไปกัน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 7 โมงนี่บ้านเราเรียกเช้าแล้วนะ มันน่าจะจบแล้วแหละใช่ปะล่ะ หวังว่าคงไม่ใช่8 โมงอีกอะไรอีกนะ เลี้ยวเลยค่ะเลี้ยวซ้ายเจอสิ่งผิดปกติให้เลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวกันเลย7 โมงที่7 โมงที่เถอะ เย้ เช้าแล้ว อ่ะ เช้าแล้วยังต้องไปต่อด้วยเหรอ เฮ้ย ทุกคนมันไม่มีเสาไฟฟ้าตรงนี้แล้วอะ มันแล้วก็ไม่มีเสาไฟตรงนี้ด้วย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราหลุดจากลูปแล้วอะ แล้วก็ระวังช้างป่าอันนี้ยังต้องสังเกตอะไรอยู่ปะเนี่ย หรือว่าเราขับรถกินลมชมวิวได้เลย เราน่าจะหลุดจากลูปแล้วหรือเปล่ามันเช้าแล้วว่า ต้นไม้2 ต้นนะคะเสาไฟฟ้าเราสังเกตไปก่อนเนาะเผื่อมันให้สังเกต มาขับรถไปปกตินะคะอุ้ยแต่ตอนเช้าอากาศดีนะเนี่ยทุกคน เฮ้ยอากาศดีอากาศดีตอนคืนน่ากลัวมากเลย ไปค่ะ โอ้โหทางนี้ก็ยังน่ากลัวเหมือนเดิม ปึ๊บค่อยๆไป ท้องฟ้าสดใสสุดๆไปเลย แจ่มใสมาก ตรงนี้เหมือนเดิมปกติทุกอย่างนะคะ นี่ไงศาลาทุกคนดูศาลาสิ นี่มันก็น่านั่งนะเอาจริงๆพอมันเป็นตอนกลางวันอะ แค่เป็นตอนกลางวันก็คือน่านั่งแล้วนะคะแล้วก็วัดซับเหมนเหมือนเดิม ทุเรียนเหมือนเดิมแล้วแล้วมวยไทยเหมือนเดิมตั้งแต่เล่นมาคือมวยไทยนี่คือไม่เปลี่ยนเลยนะ ระวังช้างป่านะคะเหมือนเดิมไปกัน โอ้โห แต่ว่าไปแสบตาเนี่ยขับรถกลางคืนมาตลอดนะเจอแสงอาทิตย์แสบตานิดนึง แล้วไม่มีแว่นแบบกรองแสงใดๆเลยเหรอเนี่ยโอ้โหขับรถหาพระอาทิตย์อีกต่างหาก เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเราจะเล่นจบแล้วนะเย้ในที่สุดพระอาทิตย์ก็ขึ้นนะคะ เราเคลียร์แล้ว เส้นทางที่ไม่มีที่สิ้นสุดเราได้ขับออกมาจากลูปนั้นแล้วนะคะเขาว่าอย่างนี้สุดยอดไปเลยเอาจริงๆนะผีเปรตหรือคุณยายสปีดหรืออะไรเนี่ยสุดยอดจริงๆ Thank you for playing นะคะขอบคุณที่เล่นแล้วก็ขอบคุณคนไทยที่ทำเกมนี้ออกมาด้วยสนุกมากจริงๆค่ะก็ใครที่สนใจอยากจะเล่นนะคะไปโหลดกันมาได้นะอยู่ใน Steam นะคะ179 บาทเท่านั้น สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ เฮ้ยคุณยายสปีด